คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง สูตรหวย789นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สูตร2ตำบลตรงๆนะครับ เดี๋ยวมาพูดสูตรที่เข้ากันมาก่อนนะครับของวันที่1กุมภานะครับ สูตรที่เข้ามานะครับก็มีหลายสูตรนะครับ ก็น่าจะทราบกันไปแล้วนะครับ1กุมภานะครับรางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51กลับมาออกอีกแล้วนะครับ51สูตรที่เข้ามานะครับ อันดับแรกก็4เลขอมตะอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ4เลขอมตะ ก็เข้ามากันยาวๆนะครับ130กว่างวดทั้ง2สูตร ตัวนี้นะครับที่ให้ไว้ของงวดก่อน สูตรที่1นะครับให้ไว้6890ที่เข้ามาก็จะเป็นเลข0นะครับ เลข0มาด้วยกัน2หลักนะครับงวดนี้10บนกับหน่วยบน สูตรที่2นะครับก็ยังตีคู่กันมานะครับสำหรับ4เลขอมตะ ให้ไว้คือ7 8 9 1เข้าเลข7นะครับตัวแรกเลข7เข้ามาเป็นหลักร้อย แล้วก็เข้าเลข1เลข1มา หน่วยล่างนะครับ สูตรต่อไปที่เข้ามานะครับก็เป็นเลขวิ่งนะครับวิ่งบน2เลขกับวิ่งล่าง2เลข ที่เข้ามานะครับจะมี เฉพาะวิ่งบนนะครับที่เข้ามา ให้ไว้2เลขนะครับ1กุมภาพันธ์นะครับวิ่งบนเป็นเลข6กับเลข7ก็เข้าเลข7นะครับ เลข7มาหลักร้อยนะครับสำหรับเลขวิ่งบน สูตรปักหลักที่เข้ามาก็มีเหมือนกันนะครับปักหลัก อย่างปักหลักร้อยนะครับ จะว่าเข้ามาก็ไม่เชิงนะครับปักหลักร้อยเพราะเข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ1กุมภาที่ให้ไว้นะครับ2สูตรชนกันนะครับจะได้เลข9เลข1เลข3แต่ผลออกมาเป็นเลข7นะครับหลักร้อย เข้ามาแค่สูตรแรกสูตรเดียวนะครับตรงนี้ ชนกันก็ไม่ได้นะครับ สำหรับปักหลักร้อยเข้ามาสูตรเดียว เดี๋ยวงวดต่อไปนะครับเราก็ยังเก็บสูตรแรกไว้นะครับหาสูตรที่2มาช่วยนะครับให้เหลือน้อยชุดลง สำหรับ บนนะครับหลักๆนะครับ ที่เข้ามาเต็มๆก็จะเป็นหน่วยบน หน่วยบนเข้ามาด้วยกันทั้ง2สูตรนะครับต้องแบบนี้นะครับถึงจะเรียกว่าเข้าจริงๆนะครับ2สูตรนะครับหน่วยบน ออกเลข0ให้ไว้0 6 7เข้าเลข0นะครับอยู่ตรงนี้2สูตรชนกันนะครับก็จะได้แค่3เลขนะครับงวดนี้0 6 7เข้ามาเป็นเลข0นะครับหลักหน่วยบน แบบนี้ถึงเรียกว่าเข้านะครับ สูตรปักหลักนะครับยังอยู่กันที่สูตรปักหลักนะครับ ปักหลักหน่วยล่างเข้ามาสูตรเดียวเหมือนกันนะครับหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างคือเลข1นะครับ เข้ามาแค่สูตรแรกนะครับ สูตรนี้ที่เข้ามา ก็ใช้ต่อนะครับสูตรที่เข้ามาก็หาอีกหนึ่งสูตรมาช่วยจับคู่นะครับให้เหลือน้อยชุดลง ล่างนะครับที่เข้าแน่ๆทั้ง2สูตรก็จะเป็น10ล่างนะครับ เข้ามาแล้วด้วยกัน12งวดนะครับทั้ง2สูตร10ล่างนะครับชนกันแล้วเหลือเลข0เลข5เลข9เข้ามาเป็นเลข5หลัก10ล่าง เลข5ก็จะมีทั้ง2สูตรนะครับสูตรแรกอยู่ตรงนี้ สูตรที่2อยู่ตรงนี้นะครับ10ล่างเราก็จะมาใช้2สูตรนี้หาเหมือนกันนะครับ งวดหน้า16กุมภาก็จะเป็น13งวด เลข2ตัวนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ ใครติดตามชุดนี้นะครับก็จะได้อยู่นะครับ2ตัวนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ1กุมภาพันธ์นะครับ บนออก00เบิ้ล เข้ากันเบิ้ลนะครับ ใครชอบเลขเบิ้ลก็จะได้อยู่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเลขเบิ้ล2ตัวล่าง หรือเลขท้าย2ตัวนะครับ51ก็เข้ามานะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ5115อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับ เป็นโต๊ดนะครับอย่างที่บอกไป สูตรไหนเข้าก็จะใช้ต่อนะครับ16กุมภานะครับ เลข2ตัวบนนะครับตัวนี้เป็นชุดสรุปของ2ตัวบน เข้ามาด้วยกัน6งวดนะครับ ใช้3หลักบวกกันทำด้วยเลขคงที่อีก5ตัวก็จะได้5เลขวินกัน กันเบิ้ลจะอยู่ข้างล่าง ผลนะครับมาเบิ้ลนะครับ00ก็เข้าเป็นกันเบิ้ลนะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เลขดับนะครับที่เข้ามา ดับหลักร้อยดับ10บนดับหน่วยบนอันนี้จะรวมเป็นคลิปเดียวนะครับงวดก่อน อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเลขดับไปตรงกับเลขเด่นของใครนะครับก็ให้ยึดเลขเด่นไว้นะครับ เพราะทุกเลขก็มีสิทธิ์ออก ดับหลักร้อยตัวนี้ไม่ได้ไม่เข้านะครับให้เลข7ออกเต็มๆนะครับเลข7ที่เข้ามาก็จะเป็นดับหลัก10บนให้เลข9ออกเลข0แบบนี้ได้นะครับ ดับหน่วยบนให้เลข3ออกเลข0อันนี้ก็สูตรเดินอยู่นะครับ หลักร้อยหลุดนะครับที่เข้ามาจะเป็น10บนกับ หน่วยบน เลขดับนะครับอีก1ตัวนะครับที่ให้ไว้นะครับอีก1คลิปจะเป็นดับ10ล่างกับดับหน่วยล่าง10ล่างให้เลข4ออกเลข5ดับหน่วยล่างให้เลข0ออกเลข1แบบนี้ได้นะครับสูตรไปต่อนะครับ สลับเลขดับ10ล่างกับหน่วยล่าง ตัวนี้นะครับที่เราจะพูดถึงนะครับ2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับก็จะได้ชุดนี้นะครับ ผลออก00มาเบิ้ลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรตรงๆนะครับไม่ใช่โต๊ดนะครับ อาจจะเรียงไม่ค่อยสวยงามนะครับแต่มันคือสูตรตรงๆนะครับแบบนี้ คลิปนี้นะครับเราก็จะหากันต่อนะครับ2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ2ตัวบนตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ ประจำวันที่16 กุมภานะครับที่เราจะหา ใช้2สูตรเหมือนเดิมนะครับหลัก10บน1สูตร สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วรวมกันก็12งวดด้วยกันนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บน รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวก0บวก1บวก1บวก4บวก2ใช้4หลักบวกกันตามด้วยเลขคงที่นะครับอีก5เลขก็จะได้5ตัวนะครับ เป็นหลัก10บน อีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือ หลักหน่วยบน เข้ามาแล้วก็12งวดนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก0บวก1บวก3บวก2บวก1 4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่5ตัวก็จะได้5เลข ก็มาจับคู่กันนะครับ10บนกับหน่วยบน ก็จะได้2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ สูตรเก่านะครับ ตัวอย่างเดียวพอนะครับอย่างที่ ทุกคลิปนะครับที่ทำไปนะครับ ไปพูดกันเยอะๆที่สูตรใหม่ดีกว่านะครับ ใครอยากได้วิธีการคำนวณนะครับยาวๆก็ย้อนไปดูนะครับงวดถัดไปได้นะครับ งวดก่อนหน้านี้ที่เข้ามาแบบนี้นะครับ อย่างงวดก่อนก็เข้านะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับก็ย้อนไปอีก1งวดนะครับก็จะเป็นตัวอย่างยาวๆ1 กุมภาพันธ์นะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเราจะหางวดนี้ใช้วันที่17 มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว23 7บวก7บวก7บวก7หลักร้อยบวกกัน3ครั้งนะครับแล้วก็10บนอีก1ครั้ง7บวก7บวก7บวก7รวมกันได้28ใช้เฉพาะเลข8นะครับ นำ8ไปบวกเลขคงที่8บวก0คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่ได้6ต่อไปสูตรที่2นะครับ7บวก7บวก9บวก3หลักไหนกันบ้างตามลูกศรเลยนะครับ รวมกันได้26ใช้เฉพาะเลข6นำ6ไปบวกกับเลขคงที่6บวก0คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก2คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3สูตรแรกนะครับเป็นหลัก10บนนะครับสูตรที่2นี่คือหน่วยบน10บนได้8 9 0 4 6หน่วยบนเป็น6 7 0 2 3ก็มาจับคู่กันนะครับ8 6 8 7 8 0 8 2 8 3แบบนี้นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเลข9 9 6 9 7 9 0 9 2 9 3แล้วก็เลข0นะครับก็ไล่ไปเลยนะครับ0 6 0 7 0 0 0 2 0 3 4 6 4 7 4 0 4 2 4 3ตัวสุดท้ายก็เป็นเลข6นะครับ6 6 6 7 6 0 6 2 6 3ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ25ชุดนะครับตรงๆนะนี่เป็นเลขตรงๆ1 กุมภาพันธ์นะครับ รางวัลที่1ออก558 700เลขท้าย2ตัว51สูตรที่เราหานะครับ2ตัวบท มาเบิ้ล มีเบิ้ลมีหามนะครับงวดที่ผ่านมา00นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ ที่เข้ามา ถูกนะครับ ต่อไปก็เป็นสถิตินะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็นหลัก10บน งวดที่1ถึง10นะครับที่เข้ามา ฝั่งขวาเป็นหน่วยบน10งวดนะครับลองเทียบกันดูนะครับ10งวดแรกที่เข้ามานะครับแต่สูตรนี้เข้ามาแล้ว12งวดนะครับทั้ง2สูตร ตัวนี้นะครับงวดที่11กับ12ซ้ายเป็น10บนขวาเป็นหน่วยบนนะครับ เลข0มีนะครับตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เลข0ก็มีนะครับก็เข้านะครับถ้าจับคู่แบบนี้เข้านะครับ เราจะมาหาที่16กุมภาพันธ์นะครับ2568เสียงก็ไม่ค่อยมีนะครับเสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ16กุมภาพันธ์นะครับหางวดนี้ก็ใช้วันที่1กุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง แล้ววันที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51สูตรแรกนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บน7บวก7บวก7บวก0 7บวก7ได้14นะครับ14บวก7เป็น21ใช้เลข1นะครับนำ1บวกเลขคงที่1บวก0คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก4คงที่ได้7แล้วก็7นะครับบวก2คงที่ได้9 1 2 3 7 9เป็นหลัก10บนนะครับ หาสูตรที่2กันนะครับสูตรที่2ก็คือหลักหน่วยบน หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวก หน่วยล่าง7บวก0บวก0บวก1 7บวก1นะครับได้8ใช้8บวกเลขคงที่8บวก0คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก3คงที่ได้12นะครับใช้เลข2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5สูตรหน่วยบนนะครับก็จะได้8 9 2 4 5จับคู่กันนะครับ10บนกับหน่วยบน ก็ไล่ไปเลยนะครับ18 19 12 14 15ตัวต่อไปก็เลข2นะครับ28 29 22 24 25 38 39 32 34 35 78 79 72 74 75แล้วก็เลข9นะครับ98 99 92 94 95ก็จะได้ชุดนี้นะครับ16 กุมภาพันธ์ 2568สรุปนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ งวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2568เอามาเรียงให้สวยงามนิดนึงนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ1 2 1 4 1 5 1 8 1 9 2 2 2 4 2 5 2 8 2 9 3 2 3 4 3 5 3 8 3 9 7 2 7 4 7 5 7 8 7 9 9 2 9 4 9 5 9 8 9 9 25 ชุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยหาเลขเด่นเลขดับ เลขดับนะไม่ใช่เลขดับ หาเลขเด่นหาเลขดับมาช่วยจัดให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ2ตัวบนตรงๆนะไม่ต้องกลับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสูตรหวย789อยากได้สูตรไหนนะครับคอมเมนต์กันไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเยอะๆก็จะทยอยทำให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ